ณ หมู่บ้านโคกหนองนา พี่น้องเสียงใครเรียกวะ
ป้าแมวไงพี่ปู
ฉันถามหน่อยทำไมเลิกขายอาหารตามสั่ง เขาว่าขายดีนี่ปู
พี่น้อง จะไม่ให้เลิกขายได้ยังไง คนเยอะมากเลยไม่รู้วัยรุ่นมาจากไหนกัน อาแปโปฉันเอาข้าวผัดกัญชาพิเศษกัญชาเยอะๆนะเป้
ของฉันเอาผัดกะเพราแต่ไม่ใส่กะเพรานะพี่ เอากัญชาแทนใส่เยอะๆนะพี่
ส่วนฉันเอากัญชาชุบแป้งทอดใส่แป้งน้อยๆนะพี่ พี่น้องก็รัฐบาลคอยปลูกได้ครอบครัวละ6 ต้นมันจะไปพอที่ไหน
หกต้นไม่เหลือสักใบ ใบมันงอกไม่ทัน รดน้ำยังไงใบก็ไม่งอกสักที
น่าจะอนุญาตให้ปลูกครอบครัวละ6 ไร่นะ